ใครชอบต้มจืดชวนมาชิมเมนูนี้เลยค่ะ มาเริ่ม ตั้งหม้อให้ร้อนแล้วใส่ซุปคนอร์ก้อนนะคะ ไปสักก้อนหนึ่ง หลังจากนั้นพอละลายก็เติมซีอิ๊วขาวค่ะ เหยาะเพิ่มเข้าไป ต้มน้ำต่อให้เดือดแล้วก็ใส่หมูนะคะ วันนี้เราไม่มีหมูสับ แต่เราใส่เป็นหมูชิ้นที่หมักไว้นะคะ น้ำเดือดและต่อไปนะคะ เราใส่เป็นเต้าหู้ไข่ค่ะ ดูสิคะ วันนี้ใส่สองห่อเลยนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ เป็นส่วนที่อร่อยมาก ชอบกินมากเลยค่ะ ตั้งน้ำต่อไปให้เดือดเลยนะคะ วันนี้เราจะใส่เป็นวากาเมะนะคะ นี่เป็นแบบแห้งนะคะ เอามาสักกำมือหนึ่งแช่น้ำไว้สิบนาทีนี่เลยค่ะ หลังจากสิบนาทีก็จะคลายตัวออกเต็มจานเลยค่ะ ได้เยอะมาก หม้อเดือดๆแล้วก็ใส่วากาเมะลงไปเลยค่ะ ปล่อยให้เดือดต่อไปเลยนะคะ ดูสิคะ เต็มหม้อไปหมดเลยนะคะ สามารถทานได้หลายคนเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ปรุงรสเพิ่มเลยเพราะว่าความเค็มได้พอดีแล้วค่ะ เดือดปุดๆหอมมากค่ะ สุกแล้วเตรียมตักใส่จานได้เลยค่ะ ต้มจืดเต้าหู้ไข่วากาเมะแสนอร่อยของเรามาค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยงานนี้หอมอร่อยน่ากินมาก ทานกับข้าวร้อนๆนะคะ อร่อยที่สุด ถ้าหากว่ามีต้นหอมผักชีก็เติมได้เลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้ใส่ แต่เราจะใส่เป็นกระเทียมเจียวค่ะ ดูสิคะ น้ำซุปของเราเข้มข้นแบบอร่อยมาก อร่อยสุดๆ ตามด้วยกระเทียมเจียว แสนอร่อยหอมมากๆเลยค่ะงานนี้ มาค่ะ ถ้ากด ต้มจืดวากาเมะค่ะ